สวัสดีครับท่านผู้ชมหนุ่มหนองบัว ออนทัวร์ลาสเวกัสครับวันนี้เรามาอยู่ที่ Mount Charleston ครับผมพอดีวันนี้หิมะลงเป็นวันที่สองแหละเมื่อวานเมื่อวานตกวันแรกนะครับวันนี้วันวันที่สองซึ่งก็ถือว่าเป็นหิมะแรกของปีครับ ซึ่งก็ทุกคนตอนนี้โอ้โหคนลาสเวกัสแห่ตื่นเต้นกันมากเลยครับเพราะไม่น่าเชื่อว่าทะเลทรายกลางทะเลทรายจะมีหิมะแต่ว่าเรามาดูหิมะกันบนเขาครับผมขับรถมาจากลาสเวกัสประมาณสี่สิบนาทีครับสี่สิบนาทีก็ได้เห็นหิมะแล้ววันนี้เดี๋ยวจะ เดี๋ยวไปดูกันครับบรรยากาศตอนนี้ขึ้นเขาไม่ได้ครับวันนี้เขาหิมะกำลังลงเขาไม่ให้ขึ้นเขาครับก็เลยรอดูข้างล่างเลยครับไปดูบรรยากาศรอบๆครับผมสวยงามมาก
Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat.
หิมะแรกพอดีครับเมื่อวานตกมาแค่รอบหนึ่งแล้วไม่ได้ขึ้นมา อ่าวันนี้ก็พามาดูแล้วครับมามาดูว่าหิมะตกเยอะขนาดไหนครับกับบรรยากาศตอนนี้กำลังตกครับบรรยากาศอากาศเย็นๆมากไม่หนาวมากครับช่วงหิมะตก
รถติดด้วย
อ่ารถติดด้วยครับผมรู้สึกว่าคนจะ มาดูหิมะเหมือนไม่เคยเจอครับ
Wastelands through the highways, and on and on we'll go.
สถานการณ์เป็นไงครับท่านตอนนี้
โอ้รถติดท่านผู้ชม
รถติดนะ
ครับเราไม่รู้รถจะติดไปถึงไหนครับ ติดไปถึงตีนเขาเอ้ยภูเขาครับเท้าเขานั่นนะครับ
คิดว่าน่าจะติดไปถึงแคลิฟอร์เนียแล้วครับ
อ๋อติดเพราะว่าคนก็แห่มาดูหิมะครับตอนนี้หิมะบนพื้นนี่ขาวโพลนนะ
ขาวเต็มเลยนะ
ไม่ใช่เกลือ แต่ว่า
โอ้นี่ไงนี่แถวๆนี้เขาก็จอดลง
ครับตอนนี้หิมะคนก็จอดเต็มไปหมดเลย
เออจอดลงเล่นแถวนี้ได้นะ
ครับก็มีเสื้อผ้าหนาๆถุงเท้า ถุงหัว ถุงเท้าแล้วก็มีหมวกปิดหน้าปิดตา
เออ
ถุงมือที่สำคัญฮะนี่เราไม่ได้เตรียมพร้อมมากันเราก็
เออ
จะเอ๋มาเลยครับ เห็นว่ามัน มีหิมะลงก็เลย
นี่ไม่ได้ตั้งใจมาเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่ได้ตั้งใจครับ เตรียมพร้อมตั้งแต่เมื่อวานนะ <laughs> ไม่ได้ออกไปไหน
<laughs> คือเมื่อวานตั้งใจจะไปที่หนึ่งใช่ไหม
จะไปอีกที่หนึ่งจะไปเดินเขา
ไม่ได้ไป เออ
คนละเขากัน
Shadow turns to sun rays, and on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, And on and on we'll go.
จะได้รอด
ขณะนี้ตอนนี้ <coughs> เราได้ประธานาธิบดีใหม่นะครับแล้วก็คือโจไบเดนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผู้ติดเชื้อโควิดที่มาพร้อมกับผู้ติดเชื้อโควิดที่เพิ่มขึ้นวันละหลักแสน นะ
ก็น่าภูมิใจมาก
วันก่อนวันก่อนแสนสี่นะ
เหรอ
สองวันก่อนอ่ะแสนสี่ครับวันนี้แสนแสนเอ็ด
เออ อืม
เนี่ยอันนี้ยังไม่หมดยังไม่หมดวันนะครับ
อืม
อ่าวันละวันละแสนแล้วลาสเวกัสสองวันที่ผ่านมานี่สองพันกว่าครับเพิ่มแบบพุ่งกระฉูดมากน่ากลัวมากวันนี้เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้รู้สึกว่าจะพันพันกว่าครับ แต่วันนี้ต้องรอลุ้นอีกที
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is
อาทิตย์หน้าต้องรอดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าคนที่ออกมาฉลองอ่า ประธานาธิบดีนี่เยอะมากนะครับเขามาออกมาฉลองข้างนอกกันทั้งโจไบเดนที่ได้ประธานาธิบดีคิดว่าอาทิตย์หน้านี้น่าจะเพิ่มขึ้นอีก แล้วก็อาทิตย์ต่อไปนี่ก็ สิ้นเดือนนี้ก็จะมี Thanksgiving ด้วยใช่ไหม Thanksgiving นี่ก็เตรียมพร้อมเลย อ่าคนอาจจะพุ่งมาจาก อะไรเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี่ก็คืออ่าฮาโลวีนใช่ไหมพอฮาผ่านฮาโลวีนไปได้ไม่กี่วันครับ
แล้วก็จะไป Thanksgiving อีกเดือนนี้
ยอดครับ Thanksgiving แล้วก็ New Year อีกครับคิดว่าหลังหลังปีใหม่นี้ก็คงพุ่งกระฉูดตามที่สาธารณสุขของอเมริกาเขาประเมินการไว้นะครับว่าน่าจะ หลัก เยอะเยอะแบบน่าห่วงมากครับผมโอ้แต่ตอนนี้หิมะบนยอดขาวๆมากเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันครับ
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song.
เขาบอก snowstorm ตลอดเลยครับตอนนี้ แต่ว่า ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ครับเด็กกำลังเล่นสนุกกันเลย
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
ครับเป็นไงรู้สึกว่าอากาศใช้ได้ไหม
ตอนนี้ประมาณหนาวนะครับสามโมง
สามโมงกว่า
สามโมงจะครึ่งแล้วครับ แต่ว่าสภาพอากาศก็คือ อ่า
เย็นประมาณสักสามสิบกว่าก็คือศูนย์องศานะครับ
เย็น ครับ ตอนนี้ก็คือ
ต่ำติดลบ
ไม่รู้ขี้มูกหรือขี้อะไรครับเลยเต็มจมูกอยู่ตอนนี้ครับ
เย็น ใช้ได้ฮะ
ต้องหา มือมันเย็นต้องหาอะไรที่อุ่นๆครับ
จะต้องการหิมะไหมฮะเนี่ยเอาเป็นตัวอย่างฮะเนี่ย
รู้สึกว่า <laughs> โอ้โหเป็นโฟมเป็นโฟมเป็นโฟมเฮ้ยเป็นก้อนมันเหมือนโฟมเลยเนี่ยมันเหมือนโฟมเลยครับเนี่ยเนี่ย
โอ้เหมือนโฟมฮะ
เออ
โฟมชัดๆ โอ้เย็นละ
ป้าเนื้อป้า
โอ้เอามือ
เย็นเย็นเย็น
เย็นเนาะ
เอาละครับวันนี้ก็คือเรามาพามาดูหิมะเฉยๆครับผม แล้วก็ความหนาวเนี่ย ไปจะพาเดินเรื่อยๆตามมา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 
น่าสงสารคนไทยนะครับมือเย็น
หิมะรู้สึกว่าหิมะนี่มันเป็นเหมือนก้อนไอ้ก้อนโฟมเลยนะครับ
ปุยครับก้อนโฟม
มันไม่เหมือน ตามปกติถ้าเผื่อหิมะแต่ก่อนที่หมดแล้วต่ำมันก็จะเย็นละลายเลยใช่ไหมอันนี้ไม่ละลายนะมันมันเหมือนก้อนโฟมเลยอ่ะ
สังเกต นี่ฮะ ดูใกล้ๆเลยครับ
เห็นไหมใกล้ๆเลยครับมันเหมือนก้อนโฟมเลยนะอันนี้นะ
เอาใส่นี่ ครับนี่โฟม
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go.
ปากสั่นเหมือนคนเหมือนปอบเข้าเลยครับตอนนี้พูดพูดก็ไม่ค่อยรู้เรื่องครับเพราะว่ามือมือมาปาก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 สั่นปากสั่นเหมือนอะไรนะ มี มี
ต้องการกัญชาด่วนนะ
มีผู้ มีผู้ไม่ประสงค์จะออกนามครับปากสั่นเหมือนคนเหมือนคนเสี้ยนยา โอ้โหมุมฝั่งนี้สวยมากเลยครับผมหน้าผาตรงนี้นะ อยากจะถ่ายภาพนิ่งเลยฝากท่านผู้ชมเหลือเกินครับ มีท่านผู้ไม่ประสงค์จะออกนามครับนั่นนะครับผม ปกติงานวัดจะเห็นท่านประจำครับผม อ่าท่านเวลาคนอื่นไปทำบุญเนี่ย เขาประสงค์จะออกนามหมดครับแต่ว่าท่านไม่ประสงค์จะออกนามครับผม ปากแข็ง คนไม่รู้เรื่อง
คอยมารู้เรื่องเหรอ
เนี่ยครับ คนนี้แหละครับที่ผู้มีประสงค์จะออกนามครับผมว่าคนอื่นเขาไปทำบุญเดี๋ยวประสงค์ออกนามหมด คนนั้นยายศรีบริจาคยี่สิบบาท เออยายยายสงบริจาคห้าสิบบาทองค์นี้หลักผู้ไม่ประสงค์จะออกนามได้ยกตู้บริจาคที่ออกหลังวัดเรียบร้อยแล้ว สวย
สวย
คิดหอนอีพออีแม่ อยากให้มาเล่นน้ำ ก็จะห่มผ้าห่มเนาะห่มผ้าห่มมาจากบ้านเลยปิดหูก่อนครับหูเย็น
ตู้เย็น
เขามากันด้วยอ่า อ่าแฟนคลับแมนเชสเตอร์ครับผม อ่า ถ่ายแต่หน้าเขาออกก็ได้เขากำลังเห็นแต่ตา
ได้
เป็นผู้เป็นผู้ไม่ประสงค์จะออกนามไม่พอครับ
ออกหน้าเลย
ไม่ประสงค์จะออกหน้าออกตาด้วยครับตอนนี้เสียงก็ไม่ประสงค์จะออกครับ ก็ไม่รู้จะพามาทำไมครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
จะมาดูมุม slow motion สวยๆครับจาก ตอนนี้ปากเราก็เริ่ม slow motion ไปก่อนที่จะมือจะไป ปากปากก็พูดไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้ slow motion ก่อนแล้วครับเดี๋ยวเราจะพามาดูหิมะสวยๆนะครับ
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
โอ้สวยมากมากมาจากไหนเนี่ย
หิมะ สวยงามมากเลยครับ
เยอะแยะเลย สวย เรามีการสร้างภาพนะฮะ
ครับ
สวยมากเลย
อ่าตอนนี้นะครับมาดูพวกเด็กๆเขาเล่นหิมะกันครับตอนนี้อายุได้ทราบข่าวว่าก็เลยสี่สิบกันหมดแล้ว
แต่ว่าเหมือนไม่เคยเจอหิมะ
เหมือน นะครับท่านผู้ชมก็พาท่านผู้ชมมาดูหิมะนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็คงจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมพาท่านมาดูหิมะแรกของปี ที่ Mount Charleston นะครับ อ่าคิดว่า อีกอาทิตย์นี้ก็คงจะละลายแล้วล่ะครับเพราะว่าพรุ่งนี้รู้สึกว่าเหมือนจะแดดออกนะครับแล้วก็คงจะไม่มีอะไรแล้ว เราก็ขึ้นเขาไม่ได้ สำหรับวันนี้ก็คงจะเอาแค่นี้ก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม บ๊ายบายหนาว
Through the wastelands, through the highways, and on.